สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับวันที่28นะครับเดือน11นะครับ2564นะครับผม วันนี้ก็ครบประมาณ2สัปดาห์นะครับหลังจากที่เราได้เริ่มเลี้ยงปลาดุกกันมานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำนะครับแล้วก็จะ ลองจับปลาดุกนะครับที่มีโอ่งละ52ตัวนะครับผม ในโอ่งที่1นะครับและในโอ่งที่2เนี่ยนะครับมี51ตัวเพราะตายไป1ตัวนะครับ มาลองชั่งน้ำหนักดูด้วยนะครับแล้วก็ลองวัดขนาดดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะได้เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม หลังจากที่ นับจำนวนปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำออกหมดแล้วนะครับผมก็เอาปลาทั้ง2ชุดมารวมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปลาออกนะครับแล้วก็จะชั่ง ไอ้นี่เปล่าๆก่อนนะครับจะชั่งน้ำกับกระมังก่อนนะครับแล้วก็เอาปลาเติมลงไปดูซิว่าจะหนักทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้เฉพาะกระมังกับน้ำนะครับ น้ำหนักไปอยู่ที่นะครับ6กิโล9ขีดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาปลาใส่ลงไปนะครับ จะดูซิว่าปลาหนักเท่าไหร่นะครับปลาทั้งหมด100ตัวนะครับ โดยประมาณก็ใกล้เคียงนะครับก็มี อ่างที่2นะอ่างที่1นะครับเหลือ50ตัวแล้วก็อ่างที่2เหลือ47ตัวนะครับอ่างที่1ตายไป2ตัวนะครับส่วนอ่างที่2ตายไป5ตัวนะครับมีหน้ากินอาหารน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับน้ำหนัก นะครับตอนนี้ผมก็ใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้6กิโล9ขีด ตอนนี้เป็น7กิโลเอ้ย8กิโล2ขีดนะครับเท่ากับว่าน้ำหนักปลาเน็ตๆเนี่ยประมาณ1กิโลกับอีก3ขีดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหารกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักมา 1,300 กรัมนะครับกับปลาทั้งหมดนะครับ เราก็มาหารด้วยจำนวนตัวนะครับผมซึ่งเท่ากับ97 ตัวนะครับก็จะได้คำตอบว่าปลา1ตัวหนัก 13.40 กรัมนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เอา 1,000 นะครับหารด้วย 13.4 นะครับก็จะได้เท่ากับว่า ได้จำนวนปลาเท่ากับ 74.63 ตัวต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือวิธีการคำนวณอย่างคร่าวๆนะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะ แยกปลาใส่โอ่งแล้วนะครับผมอาจจะแบ่งไม่เท่าแล้วนะครับอาจจะทั้งหมดปลาตอนนี้มีอยู่97ตัวผมอาจจะแบ่งเป็น60นะครับ40นะครับตัว40ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ60ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนเสร็จนะครับผม เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะแยกนะครับ ก็พอตักขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไซส์แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่ามันคงยังไม่แยกดีกว่านะครับ เพราะว่าไซส์ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมันไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดไซส์ไม่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยว ผมใส่ไปโอ่งหนึ่ง มัน97ตัวใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่ โอ่งหนึ่ง90ไม่ใช่90 48ตัวอ่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น49ตัวอ่างหนึ่งนะครับ ก็จะได้ แบ่งกันอย่างใกล้เคียงขึ้นนะครับ ผมเวลาให้อาหารก็จะได้ให้ใกล้เคียงขึ้น เดี๋ยวผมจะแบ่งเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีการวัดขนาดโดยเฉลี่ยของปลาด้วยนะครับผม เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ผม จับปลาตัวขนาดที่มีขนาดเฉลี่ยนะครับ มาทดลองวัดดูนะครับ ในปลาที่ผมเลี้ยงมาได้ประมาณ2สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็ได้ความยาวอยู่ที่15เซนนะครับผมเนี่ยนะครับ ประมาณ15เซนนะครับ นี่คือความยาวโดยเฉลี่ยนะครับผม ก็ อยากให้เพื่อนๆดูเป็นข้อมูลไว้นะครับผม เดี๋ยว เราไปดูในโอ่งที่ผมปล่อยไปแล้วเลยดีกว่านะครับ เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ เราถ่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการวัดขนาดอะไรแล้วนะครับชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ ผมก็ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาให้อาหารนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เห็นไหมครับ การให้อาหารปลาหลังถ่ายน้ำเนี่ยปลาก็ยังคงกินอาหารนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ตอนก่อนถ่ายน้ำนะครับ รับรองได้เลยว่า เขาจะต้องคายอาหารอย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ แต่ก็คงยังไม่ได้ให้เยอะนะครับ หลังจากถ่ายน้ำผมอาจจะให้สัก1ช้อนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า ปกติตอนนี้กิน 3-4 ช้อนแล้วนะครับ ในบางวันนะครับ ต่อมื้อนะครับ อันนี้เป็นโอ่งที่1นะครับ ยังอยากกินอยู่นะครับ เมื่อกี้ให้ไป1ช้อนแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดยังว่าอย่างนี้แสดงว่า ยังกินได้อยู่นะครับ เพราะว่าอาหารหมดเร็วนะครับ ผมก็จะเพิ่มให้อีกสักครึ่งช้อนนะครับ ค่อยๆนะครับ อาหารหมายถึงว่า หมดแล้วค่อยเพิ่มนะครับ ดีกว่าเหลือแล้วตักออกนะครับ ดูองค์ที่2นะครับหมดยัง องค์ที่2ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้เพิ่มดีกว่านะครับผม นี่นะครับหมดแล้วนะครับองค์ที่2นะครับ ก็ให้เพิ่มอีกสักครึ่งช้อนนะครับ โอ้โหแต่ยังกินอย่างดุเดือดมากเลยนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูองค์ที่1นิดนึงนะครับ ก็ หมดแล้วเหมือนกันนะครับปลายังว่ายอยู่ ก็น่าจะให้อีกสักนิดนึงนะครับประมาณเกือบครึ่งช้อนนะครับ นี่นะครับ ครึ่งช้อนนะครับหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็อาจจะสงสัยว่าครึ่งช้อนคืออะไรครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ กินดีมากนะครับเห็นไหมครับหลังจากถ่ายน้ำแล้ว ก็ดีนะครับโอ้หมดแล้วนะครับองค์ที่2ให้เมื่อกี้นี้เองนะครับ เดี๋ยวให้อีกครึ่งช้อนดีกว่าครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่า ผมยอมเดินหลายรอบนะครับ ไปเอาอาหารนะครับดีกว่าที่ จะ ให้แล้วเหลือนะครับเพราะให้แล้วเหลือเนี่ยน้ำเน่านะครับเป็นปัญหาใหญ่นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเย็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับถ้าเกิดต้องถ่ายน้ำในวันธรรมดาเนี่ย ก็จะค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ ลืมบอกไปนิดนึงนะครับแล้วในระหว่างนี้ผมมีการถ่ายน้ำเพิ่มอีก1ครั้งนะครับคือในวันพฤหัสนะครับผม ก็สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับสำหรับการถ่ายน้ำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ ฤดูหนาวอากาศเริ่มเย็นนะครับผมก็ ปลาจะกินอาหารน้อยลงนะครับเพื่อนๆต้องคอยดูสังเกตให้ดีๆนะครับ อย่าให้กินเหลือนะครับกินเหลือนี่น้ำเน่านะครับปลาจะกินไม่เท่าเดิมนะครับ ยิ่งในช่วงในวันที่มีอากาศหนาวนะครับหรืออย่างในช่วงตอน เช้าๆนะครับปลาจะกินอาหารน้อยนะครับอย่างที่บอกนะครับ ผมเลี้ยงแบบตอนเช้าๆก็ให้ตั้งแต่ประมาณ ตี 5:30 นะครับ ส่วนตอนเย็นให้ประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ตอนเย็นไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะมีการสะสมอุณหภูมิ จากตอนกลางวันมานะครับทำให้น้ำยังมีอุณหภูมิที่อุ่นอยู่นะครับทำให้ปลากินอาหารในตอนเย็นได้ดีกว่าตอนเช้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาหารตอนเย็นส่วนใหญ่ของผมแล้วเนี่ยก็จะให้เป็นช่วงกลางคืนมากกว่านะครับหรือช่วงเย็นมากกว่านะครับส่วนช่วงเช้าเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับผม สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมให้อยู่นะครับเผื่อเพื่อนๆจะ ไปปรับใช้นะครับผมเอาแล้วนะครับ นี่เราก็มาต่อดูนะครับว่าหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับอาหาร2กิโลนะครับดูว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่2นะครับ ปลากินไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จาก1กิโล6ขีดนะครับตอนนี้เหลือ ตอนนี้เหลือ1กิโลนะครับ เห็นไหมครับ ถ่ายยังไงเอ่ยนี่นะครับเหลือ1กิโลนะครับ ก็แสดงว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปลากินอาหารเพิ่มไป2ขีดนะครับ จากสัปดาห์ก่อนกิน4ขีดนะครับผมสัปดาห์นี้เหลือ1กิโลก็แสดงว่าปลากินอาหารเพิ่มไป2ขีดนะครับ ก็เป็นข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ผมว่าสัปดาห์ที่2เนี่ย ถึงสัปดาห์ที่3เนี่ยปลากินอาหารไปเท่าไหร่นะครับผมสัปดาห์ที่1ไปสัปดาห์ที่2นะครับ คราวที่แล้วจากสัปดาห์ที่0ไปสัปดาห์ที่1คราวนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่1ไปสัปดาห์ที่2นะครับผม สัปดาห์ที่0ก็คือเริ่มเลี้ยงนะครับ กินอาหารไปเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็รบกวนเพื่อนกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในสัปดาห์ถัดไปนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้ามีอะไรอัปเดตระหว่างสัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ขออภัยครับพอดีลิ้นพันกันนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับไว้เป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ